สนับสนุนโดย The New Proton Exora Turbo
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันแล้วนะครับกับรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสาม แห่งนี้แหละครับ รายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ
อืม
<laughs> วันนี้เช่นเคยครับ ผมยังอยู่กับทีซีหลิงครับ
สวัสดีค่ะพี่น็อตสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเป็นไงบ้างคราวที่แล้วเราไปสวนสัตว์ดุสิตกันมา
สนุกมากเลยนะแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาหลิงไปไหนคะ
วันนี้นะฮะในเมื่อน้องหลิงนะครับให้เกียรติรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับ พี่ก็เลยจะพาน้องหลิงนะครับ ไปพบกับบรรพบุรุษครับ
บรรพบุรุษของพี่น็อต
บรรพบุรุษของน้องหลิงสิครับ
อ๋อของหลิง
และนี่อยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียนโอเดียนนะครับ ผมนี่ก็คือถิ่นเยาวราชนี่เองใช่ไหมฮะน้องหลิงเองก็บ้านอยู่แถวไหนครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ บ้านเหรออยู่หลังวงเวียนนะคะ
บ้านอยู่ตรงนี้พี่ว่าแทนที่พี่จะเป็นคนพาน้องหลิงเที่ยวนะครับน้องหลิงจะต้องเป็นคนพาพี่เที่ยวแล้วครับเพราะว่าใกล้ๆบ้านมากเลย
เออค่ะ
ที่แรกที่เราจะไปนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
วัดไตรมิตรแห่งนี้เลยนะครับ
อ๋อเป็นวัดไตรมิตรค่ะ
ไปเรียนรู้พิพิธภัณฑ์แล้วก็ที่มาที่ไปของคนจีนในเยาวราชแห่งนี้นะครับ ว่ามีกำเนิดได้อย่างไรมาอย่างไรมาจากไหนอะไรนะครับ เช่นเคยครับวันนี้เราเดินทางกันด้วย
อืม
Proton Exora Turbo Sport เอ็ม พี วี โฉมใหม่ล่าสุดเลยนี่เดินทางในกรุงเทพมหานครรถติดวุ่นวายถนนหนทางอาจจะมีการซ่อมแซมบ้างแต่ไม่ต้องห่วงเลยนั่งมาสบายไหม
สบายมาก
สบายมากๆเพราะว่า
ใช่
รถ Proton Exora ของผมนะครับมีระบบช่วงล่างกันสั่นสะเทือนครับแหมไม่ว่าถนนจะขรุขระแค่ไหนนะครับนั่งอยู่บนรถก็นั่งสบายเหมือนนั่งอยู่บนปุยเมฆเลยทีเดียวเอาละ
อืม ใช่
พร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าจ้ะไป
On speed dial. You never answered when I reached out. I looked left,
See, I look to the left
I looked right,
and to the right.
but you weren't there.
Yeah.
Where the hell, where the hell were you?
I don't know.
twenty-four seven, you'd be there for me. No matter what happened, you would care.
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่สิบนะครับเจ้าหน้าที่บริการวิชาการนะครับสวัสดีครับพี่สิบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตยืนแบบนี้นะครับเพราะถ้าผมยืนปกติจะ
ได้ค่ะ <chuckles>
ดูแปลกๆไปนะฮะขออนุญาตยืนอย่างนี้นะครับ
อืมได้ได้ ค่ะ
เรามาพูดถึงพิพิธภัณฑ์วัดไตรมิตรแห่งนี้ครับก่อตั้งเมื่อไหร่ครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ คืออาคารนี้นะคะ สร้างขึ้น อ่า ประมาณปี ห้าศูนย์เสร็จประมาณปลายปี
ห้าศูนย์
ห้าสอง
ครับผม
ค่ะ
นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระชนมายุ
อ๋อครับผม
แปดสิบ พรรษานะคะแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองคำ
ครับผม
อืม
นะคะซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า
อืม
เจ็ดร้อย ปีนะคะที่ชั้น
ว้าว
สี่ ของอาคารนี้
ครับผม
ค่ะ
นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีนิทรรศการให้ได้ชมด้วยที่ชั้น สาม นะคะ
ครับผม
อืม
ซึ่งจะเป็นประวัติของพระพุทธรูปทองคำหรือชื่อ
ค่ะ
อืม
เต็มๆว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นชื่อที่ในหลวงพระราชทานให้
ผม
อ๋
นะคะแล้วก็ที่ชั้นสองก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติของชุมชนเยาวราช
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าอาคารแห่งนี้ค่ะอยู่ในใจกลางของชุมชนเยาวราช
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ภายในวัดไตรมิตร ซึ่งเยาวราชเนี่ยจะอยู่ข้างหลังวัดนี่เอง
ครับ
ค่ะ
นะคะ ติดกับถนนเยาวราชเลย
ผม อ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยอ่ยากจะให้คนที่เข้ามาชมได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์
า
ความเป็นมาของวิถีชีวิตชุมชน
อืม
แล้วก็วัฒนธรรม รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วย
ค่ะ
คนที่มาเข้าชมอุ้ย
อุ้ย
คนที่มาเข้าชมพิพิธภัณฑ์วัดไตรมิตรแห่งนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
<laughs> ค่ะ
เขาก็จะได้อันดับหนึ่งความเขาเรียกว่าความสนุกสนาน
ครับ
ความอิ่มอกอิ่มใจ แล้วก็เหมือนเขาเหมือนย้อนรอยย้อนอดีตกลับไปอะค่ะเขาจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเออเนี่ยเขาคนจีนสมัยก่อนเขามาอย่างยากลำบากนะอากงอาม่าเข้ามาได้ยังไงทำไมเขาถึงตั้งตัวได้เขามีคุณสมบัติอะไรมีความขยันความอดทนเออแล้วก็ความกตัญญูเนี่ยค่ะเป็นคุณสมบัติหลักๆแล้วเขาก็อาจจะแบบว่าเกิดความระลึกถึงท่านนะคะสมมติว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วเราก็จะได้ระลึกถึงนะคะแล้วก็อยากจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนที่อยู่
อืม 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 อืม
ในปัจจุบันลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะช่วยเหลืออะไรบ้างเพราะว่ามีตรงโซนตำนานชีวิตจะมีตัวอย่างของท่านเจ้าสัวที่
ครับ
ค่ะ
แบบได้ได้ทรัพย์สมบัติมาก็เหมือนบริจาคอุทิศให้เพื่อสร้างเป็นสุสานบ้างสร้างโรงเรียนบ้างนะคะ
โอ้
ค่ะ
อืม
โดยไม่หวังผลประโยชน์อะไร
ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเป็นอย่างไรครับเวลาเปิดปิดอย่างไรบ้าง
ใช่
ก็สำหรับคนไทยฟรีเลยค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
เฮ้ย จริงเหรอ
ค่ะ
คนไทยฟรีนะฮะ
เพราะว่าเอาเป็นสมบัติเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมบัติของชาตินะคะเป็นของขวัญให้ประชาชนชาวไทย
เออ
ค่ะ
ว้าว
เข้ามาชมได้นะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะบริจาคช่วยเหลือเป็นซื้อของที่ระลึกตามกำลังศรัทธาอ่า
ตามกำลังศรัทธาแล้วกันอ่าอยากทำได้กำลังศรัทธา
แต่ว่าสำหรับต่างชาติมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อบำรุงรักษาอาคารนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ประมาณ
ก็หนึ่งร้อยบาทสำหรับชม
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยบาท
นิทรรศการชั้นสองและสามนะคะส่วนชั้นสี่เนี่ยขอเก็บเป็นสี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับไหว้หลวงพ่อทองคำ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปทำทำบุญแล้วก็ทำนุบำรุงสถานที่อย่างนี้ให้อยู่กับคนไทยนานๆเน
ค่ะเป็นค่าบำรุงด้วย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะ
ใช่ค่ะ
เปิดปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะปิดทุกวันจันทร์ถ้าเป็นนิทรรศการปิดวันจันทร์วันเดียว
อืม
ค่ะ
โอเค
ค่ะแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อทองคำเนี่ยนมัสการได้ทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
ได้ทุกวันเลย
กฎกติกาในการเข้าค่ะ
ค่ะ
มีมีกฎหรือว่าข้อห้ามระเบียบอะไรบ้างไหม
ก็ อย่างเราเข้ามาคนหมู่มากกันเนาะก็ต้องมีกฎกติกาอันดับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งคือใครเข้ามาแล้วเนี่ยอนุญาตให้ถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามใช้วิดีโอกับแฟลช
Flash กับวิดีโอ
เพื่ออรรถรสในการชมผู้ที่เข้าชมเขามีสมาธิในการอ่านการชม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปรบกวนเขานะคะเพราะเราเราบางส่วนก็มีลิขสิทธิ์ในการถ่ายทำด้วย
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีอาหารหรือน้ำเนี่ยเราจะงดรับประทานเพราะว่า
ค่ะ
ระบบข้างในเป็นไฟฟ้าถ้าไปทำหกตามเทศกาลอาจจะเกิดช็อตหรือเสียหายได้นะคะ
อืมครับผม
แล้วก็ไม่ให้จับสิ่งของที่จัดแสดงอยู่เพราะว่าบางคนอาจจะแบบซนไปดึงผมอากงไปจับตุ๊ก้ตาหลุด
โอ อากงก็ผมผมน้อยอยู่ด้วยฮะ
เราก็เลยแบบมีข้อห้ามนิดนึงนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็ ใครที่เข้าชมเนี่ยก็งดส่งเสียงดังด้วยเพราะว่าเราเน้นเรื่องกระบวนการเรียนรู้ไม่อยากให้คนเสียสมาธิในการชมไม่อยากให้ส่งเสียงดัง
อ่า มาถึงห้องแรกเลยครับห้องแรกนี่เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ให้ทราบถึงว่าต้นกำเนิดของคนจีนที่อพยพเข้ามาในสำเพ็งใหม่ๆเนี่ยเขาเข้ามาเพราะอะไร
ค่ะ
ในช่วงนั้นตรงกับสมัยราชวงศ์ชิง
อืม ครับ
ที่ถักหางเปียแบบแมงจูอะค่ะ
ค่ะ
เป็นช่วงยุค
นี่นี่
แห่งการเขาเรียกทำสงครามเกิดสงครามฝิ่นกับอังกฤษ
อืม
ครับ
ทำให้จีนเนี่ยอดอยากแร้นแค้นนะคะอย่างที่บอกก็คือ
ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องเสี่ยงโชคชะตามานะคะเดินทางมายังต่างประเทศก็คือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาเลือกมาเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์พระเจ้าแผ่นดินก็มีพระเมตตาพระราชทานที่ดินตรงสำเพ็งซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาให้เหตุผลที่ตั้งตรงที่บริเวณใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพราะว่าจะได้ง่ายในการขนถ่ายสินค้าใช้
ครับ
ค่ะ
ในการเดินเรือเป็นหลักนะคะตอนนั้นยังไม่มีเครื่องบินรถไฟ
ครับ ยังไม่มีถนนยังไม่มีรถยนต์
<laughs> ยังไม่มีถนนก็เลยต้องใช้เรือนี่แหละในการเดินทาง
ครับผม มาตรงนี้ก็เป็นพวกสินค้าที่
สินค้าที่จะเอาไปขาย
ชาวจีนนำเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ก็จะเป็นพวกผ้าแพรผ้าไหมเครื่องลายคราม
ครับ
อาหารจีนนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
มีพวกธัญพืชนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาอับเฉาคือตุ๊กตาหินพวกสิงโตอะไรที่แบบว่านิยมตั้งอยู่ตามวัดวาอาราม
อ่ามาถึง อ่า ครับ
ใช่วัดโพใช่ไหมคะที่หลิงไปแล้วเห็นบ่อยอืม
ต่างๆ อ่าตุ๊กตาสิงโตตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้คือบรรยากาศจำลองของ
ทำเอ่อใต้ท้องเรือสำเภาค่ะ
ใต้ท้องเรืออ๋อก็มีเก็บสินค้าต่างๆนะโอ้ยผมว่าทำดีจังเลยอันนี้ดูข้างบนสิมันเหมือนกับว่าเรา
ค่ะ
ใช
อยู่บรรยากาศของ
อ่า
่
อยู่ในเรือจริงๆมีการเดินทางอะไรจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ผ่านจากใต้ท้องเรือเป็นอะไรครับ
ค่ะตอนนี้ก็เราอยู่ที่สำเพ็งค่ะในยุครัชกาลที่สามก็คือย้อนอดีตกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
ค่ะ
นี่ถึงถึงกรุงเทพแล้วนี่ถึงถึง
อ่าใช่ถึงกรุงเทพแล้วจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เขาเห็นก็คือพระปรางวัดอรุณ
ฮะ
ค่ะ
นะคะเห็นด้านนู้นนะคะอ่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วก็เอ่อจะให้เห็นวิถีชีวิตว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไง
นี่
สนับสนุนโดย เดอะนิว โปรตอน เอ็กโซร่า เทอร์โบ